สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะสงกรานต์ผ่านไปแล้วอย่าลืมลูกค้ามาออกรถกับเราที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ วันนี้มีรถเก๋ง Honda Jazz นะคะ ปี สองพันสิบเก้า มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนสนใจอย่าลืมทักแชทเพจเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันเลยนะคะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีโครเมียมค่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ แต่งด้วยสีแดงเล็กน้อยค่ะ ในส่วนของไฟตาคู่หน้านะคะ ก็จะมาในหลอดเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ลูกค้า เรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันนะคะ ล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นแม็กสีทองนะคะ แต่งเจ้าของเดิมแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลยทั้งสี่ล้อนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวตามดนะคะ อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ กระจกก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีสีดำตัดอยู่เล็กน้อยค่ะ ส่วนกันสาดนะคะ เราก็มีมาให้ทั้งหมดสี่ด้านเลยนะคะ ลูกค้า รถคันนี้นะคะ ก็จะมีปุ่ม smart keyless มาให้นะคะ อยู่ด้านหน้าฝั่งคนขับ แล้วก็ข้างคนขับฝั่งนู้นนะคะ ด้านหลังจะไม่มีมาให้นะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบกุญแจมาให้หนึ่งช่องนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลยนะคะ ว่าจะสะอาดแค่ไหน นี่เลย ภายในก็สะอาดหูสะอาดตามากนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดนะคะ ตรงขอบประตูก็จะมีสีเงินตกแต่งอยู่เล็กน้อยนะคะ ลูกค้า เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นช่องระบายอากาศมาให้นะคะ ลูกค้า เหมือนกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ สามารถวางของตกแต่งวางพระเครื่องได้เยอะพอสมควรนะคะ ลูกค้าลูกค้าแล้วได้ <laughs> เออ เอาเลย <laughs> นะคะ ลูกค้า มีพื้นที่กว้างมากค่ะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ เริ่มจากด้านบนนะคะ ก็จะเป็นช่องแอร์คู่ซ้ายขวามาให้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นเสียงแบบกดปุ่มนะคะ สามารถกดใช้งานได้ตามปกติค่ะ เชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ลูกค้าใช้งานได้ตามปกตินะคะ กดใช้งานได้เลย ลูกค้าอยากฟังตัวไหนก็ใช้ได้นะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นที่ปรับแอร์นะคะ ซ้ายสุดก็จะเป็นที่ปรับทิศทางของแอร์ ตรงกลางก็จะเป็นที่ปรับความเย็นของพัดลม แล้วก็ขวาสุดนะคะก็จะเป็นที่ปรับอุณหภูมิของแอร์นะคะ ด้านล่างลงมานะคะ ก็จะเป็นช่องเสียบชาร์จไฟมาให้นะคะ ลูกค้าน่าอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ มีช่องเสียบชาร์จไฟมาให้หนึ่งช่องนะคะ ส่วนกุญแจนะคะก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ดอกเดียวแบบนี้นะคะรถนะคะก็จะเป็นปุ่ม Engine Start นะคะ กดปุ่มตรงนั้น Start ได้เลยนะคะ ลูกค้า รถนะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าแบบนี้เลย เบรกมือก็จะเป็นแบบดึงธรรมดาค่ะ ในส่วนของ ที่วางของตรงกลางนะคะ จะไม่มีที่พักแขนมาให้นะคะ ก็จะเป็นช่องใส่ของช่องวางแก้วมาให้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยธรรมดาสามก้าน ตกแต่งด้วยสีเงิน แล้วก็จะมีโลโก้ Honda สีแดงแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เข็มไมล์รถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกอนะคะ ไมล์จากศูนย์เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักแชทเพจหรือใครสะดวกเข้ามาดูรถก็เข้ามาดูได้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของประตูด้านข้างคนขับนะคะ ก็จะมีปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ปุ่มล็อกรถค่ะ แล้วก็ปุ่มล็อกกระจกนะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม เพิ่มลดกระจกทั้งสี่บานนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ ลูกค้านี่ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ระบบไฟฟ้ายังไม่ขัดข้องนะคะ ลูกค้า แล้วก็ด้านล่างก็จะมีช่องใส่ของมาให้นะคะ เล็กๆแบบนั้นเลย แล้วก็จะมีลำโพงมาให้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังกันนะคะ ว่าจะกว้างแค่ไหนนะคะ ลูกค้า นี่ ในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังนะคะ กว้างพอสมควรนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้ามีของเยอะลูกค้าก็สามารถพับเบาะเก็บไป ข้างหน้าได้นะคะ แล้วก็วางของได้เยอะมากเลยค่ะ ลูกค้า แล้วก็จะมีไฟมาให้นะคะ นั่นอยู่ตรงนั้นค่ะ ไฟห้องเก็บของด้านหลังค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีอะไหล่มาให้นะคะ เป็นชุดแม่แรงนะคะ แบบนี้เลย รถคันนี้นะคะ ลูกค้าเดิมเขาก็จะแต่งสปอยเลอร์มาให้แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีครีบฉลามอยู่ด้านบนนะคะ ลูกค้า ฟิล์มนะคะ ก็จะเป็นฟิล์มไล่ฝ้านะคะ ลูกค้านี่แบบนี้เลย ส่วนที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ ถ้ายางสึกหรอทางร้านเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ได้นะคะ ลูกค้า ส่วนไฟเบรกนะคะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยตั้งแต่ด้านบนลงมาเลยนะคะ ลูกค้า ไฟก็ยังออกปกติครบทุกดวงนะคะ นี่ระบบเซ็นเซอร์เราก็มีมาให้นะคะ ทั้งสอง สองเซ็นเซอร์ค่ะ แบบนี้เลยครบจบที่คันนี้คันเดียวนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักแชทเพจเข้ามาได้นะคะ มีแอดมิน มีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจสะดวกเข้ามาดูรถได้ก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เข็มไมล์ก็อยู่แค่ ห้าหมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะคะ ลูกค้า ฝากรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลสกลนครด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินจะหารถสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะคะ บ๊ายบาย